แต่ว่าเป็นตัวเองที่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน financial game เอง ผู้บริหาร EA เอาเป็นคนเอาเงินเอาหุ้นไปวางแล้วก็ขอกู้ยืมเงินเอง แล้วก็ปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปไม่ได้มีไป การ คืนเงินนะฮะแลกกับหุ้นคืนมาใช่ไหมก็ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปนะครับ ไม่ได้รีบจัดการกับปัญหาตัวเองให้เสร็จสิ้น เขียนไหมครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่ากระบวนการการ force sell หุ้น EA มีมาถึง3วัน 1 2 3 โอเคไหมฮะการที่มันมีมา1 2 3ได้เนี่ย แปลว่าต้องมีการเจรจาต่อรองกันแล้วระหว่างตัวเจ้าของหุ้นกับคนที่ให้ยืมเงินขอเวลาอย่าเพิ่ง force เลย นะแต่ว่าคนที่ให้ยืมหุ้นก็คนที่ให้ยืมเงินก็เอ้ยงั้นขอสักดอกนึงวันที่3เขาก็ไม่รอแล้วเขาก็ปาเลย แต่ถามว่าเขาทำผิดไหมก็ไม่ได้ทำผิดเขาก็ทำทุกอย่างภายใต้ สิ่งที่เขาจะทำได้ตามกฎหมายหรือเครื่องไม้เครื่องมือที่เขาสามารถเข้าถึงได้ เพียงแต่ว่าก็เป็นเกมโหดละกันเขาไม่ทำผิดแต่ว่ามันเป็นเกมโหดแล้วคนที่เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงอยู่ในเกมโหดนี้มันก็คือตัวผู้บริหาร เองไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมครับ แล้วมันก็คงต้องฟังแล้วก็ต้องคิดให้ดีๆเราจะไปบอกว่าฝั่งนึงเป็นผู้ร้ายไม่ได้
ชวนคุยต่อนะคะกับ หุ้นที่เมื่อสักครู่พี่ปิง mention ถึงแล้วนะคะ เห็นได้ชัดมากว่าเขาได้รับผลกระทบนะคะ จากมาตรการจากเรื่องของธุรกรรมการ short sell นำไปสู่การ
ครับ
short sell นะคะแล้วก็ทำให้เกิดการเสียหายอย่างรุนแรงกับทั้งตัวของผู้ถือหุ้นตัวบริษัทนะคะแล้วมันก็มามีเอฟเฟกต์กับตลาดด้วยนั่นก็คือเคสของ EA นะคะ EA เนี่ยผู้บริหารบอกว่าเขาเผชิญสงครามการเงินที่เหมือนกับถูกโจมตีในช่วงต้มยำกุ้งเลยนะคะเนื่องจากว่าถูก short sell นั่นแหละนำไปสู่การ force sell นะคะแล้วก็เสียหายหุ้นก็ลงมามีสภาพแบบที่เห็นนะคะ พี่ปิงมองเคสของ EA ยังไงบ้างอันนี้คือสิ่งที่เป็นตัวสะท้อนผลของการ short sell ในตลาดหุ้นไทยหรือเปล่า 100% หรือว่ามันมีเรื่องอื่นๆที่ไปกระทบกับหุ้นของเขา
ก็ฟังแล้วนะฮะฟังผู้บริหารของ EA ก็ได้ความรู้เยอะ นะครับ แต่ฟังแล้วก็ ต้องเข้าใจก่อนว่า เหมือนที่ผมคุยกับคุณกีตาร์เนาะมันก็เหมือนเคสคุณต้นอ้อเป็นหนึ่ง ที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ เรื่องของวุฒิการศึกษา นะครับเรื่องของ การเข้าไปทำงานในสภาตำแหน่งอย่างเงี้ย นะครับ คือถ้ามันไม่มีคนซื้อมันก็ไม่มีคนขาย ขออภัยมันไม่มีคนขายมันก็คงไม่มีคนซื้อ นะครับคือมันเป็นเคสที่เราจะบอกว่าอีกคนนึงผิดก็ไม่ได้เพราะมันผิดทั้งคู่ คนนึงก็ขายในสิ่งที่ไม่ควรขายอีกคนนึงก็หวังทางลัดก็ไปซื้อ ถ้าเอาในแง่เอามาเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ผมก็มองว่าก็ไม่มีใครไปบังคับให้ผู้บริหาร EA เนี่ยเอาเงินไปวาง เพื่อขอกู้ยืมเงิน ผู้บริหาร EA เอาเป็นคนเอาเงินเอาหุ้นไปวางแล้วก็ขอกู้ยืมเงินเอง แล้วก็ปล่อยให้เวลาล่วงเลยไป ไม่ได้มีไป การ คืนเงินนะฮะแลกกับหุ้นคืนมาใช่ไหมก็ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปนะครับ ไม่ได้รีบจัดการกับปัญหาตัวเองให้เสร็จสิ้น เขียนไหมครับ อันนี้อันแรกเลยนะ แต่ว่าเป็นตัวเองที่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน financial game เอง ถัดมาเนี่ยในข้อที่2ก็คือ ในกระบวนการเนี่ยมันก็น่าคิดถูกต้องนะครับมันเป็นกระบวนการที่ใช้เครื่องมือทางด้านการเงินเนี่ย ผมว่าใช้กันเป็นทีม นะครับคือต้องเข้าใจก่อนว่ากระบวนการการ force sell หุ้น EA มีมาถึง3วัน1 2 3โอเคไหมฮะ การที่มันมีมา1 2 3ได้เนี่ยแปลว่าต้องมีการเจรจาต่อรองกันแล้วระหว่างตัวเจ้าของหุ้นกับคนที่ให้ยืมเงิน ขอเวลาอย่าเพิ่ง force เลย นะแต่ว่าคนที่ให้ยืมหุ้นก็คนที่ให้ยืมเงินก็เอ้ยงั้นขอสักดอกนึงวันที่3เขาก็ไม่รอแล้วเขาก็ปาเลย เขียนไหมครับ ทีนี้เนี่ยสังเกตว่าทำไมต้องมาเร่งร้อนใน1 2 3เอาช่วงปลายมิถุนายน มันก็อาจจะไปจับ matching กับเรื่องของตัวเลขการ short sell ของ EA รวมไปถึงตัวเลขของการที่มี ยอดคงค้างในยอด short sell ซึ่งถ้าคุณไปนั่งคำนวณคุณจะเห็นความบังเอิญของตัวเลขในหลายๆตัวเราคงไม่ต้องไปลงรายละเอียดกัน มันดูเหมือนมันมีความเป็นทีม นะครับแล้วทีมไหนที่สามารถทำได้แบบนี้เอาก็ต้องเป็นทีมเดียวกับที่ปล่อยสินเชื่อให้กับผู้บริหาร EA หรือไม่ เป็นทีมที่สามารถที่จะเข้าถึงการ short sell ได้หรือไม่เพราะถ้ากลไกนี้ใครที่จะได้ประโยชน์ก็ต้องเป็นคนที่ short sell ไว้ ใช่ไหมฮะแล้วก็ใช้กระบวนการ force เป็นตัวเร่งทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันหล่นลงมา ใช่ไหมคนที่ short sell ไว้ก็ได้ประโยชน์ ก็ดูเหมือนเป็นทีม นะครับแล้ว
ขออนุญาตถาม จะนักลงทุนจะได้ตามทันนะคะคือ ทำไมถึงคาดการณ์ว่า เป็นกลุ่มเดียวกับคนที่เป็นผู้ให้กู้ล่ะคะพี่ปิง
ก็ไม่งั้นเขาจะรู้ได้ยังไงว่า ดีลมันต้องวันนี้ กำหนดแล้ววันนี้ราคานี้ปริมาณหุ้นเท่านี้ ใช่ไหมเพราะถ้าเราไปดูตัวเลขยอด short contract ต่างๆอ่ะตัวเลขหุ้นมันจะค่อนข้าง match กัน คือมันต้องรู้ไง ว่ามีใครที่ถือหุ้นหรือเอาหุ้นมาวางแล้วยืมเงินไปแล้วครบกำหนดดีล หรือราคามันลงมาถึงดีลที่ต้อง call แล้ว มันต้องรู้ ไม่งั้นจะมีการ short sell ไปก่อนล่วงหน้าแล้วได้กำไรจากรอบนี้ได้ยังไง ใช่ไหมครับ แต่ถามว่าเขาทำผิดไหมก็ไม่ได้ทำผิดเขาก็ทำทุกอย่างภายใต้ สิ่งที่เขาจะทำได้ตามกฎหมายหรือเครื่องไม้เครื่องมือที่เขาสามารถเข้าถึงได้ เพียงแต่ว่าก็เป็นเกมโหดละกัน เขาไม่ทำผิดแต่ว่ามันเป็นเกมโหด แล้วคนที่เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงอยู่ในเกมโหดนี้มันก็คือตัวผู้บริหาร เองไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมครับ แล้วมันก็คงต้องฟังแล้วก็ต้องคิดให้ดีๆอ่ะเราจะไปบอกว่าฝั่งนึงเป็นผู้ร้ายไม่ได้ ผมว่ามันก็ต้องตอบสนองกันทั้งคู่นะครับทีนี้มันก็มีข้อสงสัยอยู่หลากหลายเรื่องนะครับเช่น แล้วทำไมวันนั้นต้องเอาหุ้นไปวาง เพื่อเอาเงินออกมา เพื่อไปกู้ยืมเงินเอามาทำอะไร จำเป็นด้วยเหรอเข้าใจหรอกว่าเอามาแค่ 3% ก็ได้เอามาแค่ 3% เอามาทำอะไร
เท่าที่ชี้แจงก็คือคุณสมโภชน์บอกว่าได้รับการติดต่อนะคะจาก
ใช่ไหม
ทางสถาบันการเงินแห่งหนึ่งโดยบอกว่ามีหุ้นอยู่นะคะแล้วก็มี ตัวที่เป็นมูลค่าอยู่นะคะคือถ้าวางไว้เฉยๆไม่ได้ผลตอบแทนนะคะสู้เอามาทำธุรกรรมนี้นะคะแล้วก็ไปบริหารจัดการในการลงทุนอื่นๆนะคะให้เป็นการจัดการทางการเงินนะคะก็ใช้คำว่า
ครับ
wealth management นะคะเพื่อให้ asset ที่มีอยู่สามารถที่จะทำประโยชน์ทางการเงินได้นะคะตรงนี้พี่ปิงประเมินยังไงคะในฐานะที่เป็น
อืม อืม
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินการลงทุน
คือมันก็ยังฟังแล้ว คือมันสามารถเป็นคำอธิบายได้แต่ว่าเอ๊ะมันจำเป็นด้วยเหรอ ใช่ไหมคือถ้าเป็นผม คือเข้าใจไหมครับว่าเวลาเรามีหุ้นอยู่แล้วหุ้นมันมีมูลค่าสูงถ้าเราขายในกระดานมูลค่าก็จะลดลง สู้เราก็เอาไปฝากแล้วก็ได้เงินอันนี้ออกมาดีกว่าเอามาใช้ ใช่เปล่าแต่อย่าลืมว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องเสียดอกเบี้ย แล้วถ้าเกิดคุณเกิดผิดพลาดช็อกอะไรขึ้นมาทีคุณไปกู้เขาแค่3ถ้าเกิดคุณไม่มีปัญญาจ่ายเขาตามดีลโอ้ เขาเอาหุ้นคุณไปหมดเลยนะตั้ง100เนี่ย100เต็มเนี่ยคุณเอาหุ้นไปวาง100ได้เงินมา3อย่างเงี้ย เคลียร์ไหมครับคือมันดูเหมือนจำเป็นขนาดนั้นไหมก็ไม่รู้ก็อาจจะเป็นคำอธิบายของผู้บริหารก็ได้ แต่บริษัทอื่นเขาทำไหม หรือบริษัทที่มันอื่นๆที่เรารู้สึกว่า เขาปกติอ่ะเขาทำกันไหมอันนี้ก็ไม่รู้ เคลียร์ไหมฮะ อันที่สองก็คือทำไมปล่อยให้เวลามันเว่นเวอร์เนิ่นนานจนมาสร้างปัญหาแล้วก็กลายเป็น เขาใช้คำว่าด่านสุดท้ายทำไมต้องรอให้ถึงวันนี้แล้วสังเกตได้เลยว่ามีความพยายามที่จะไม่ให้เกิดการ force เกิดขึ้น ถึงเวลานั้นกลับไม่สามารถที่จะหาเงินมาวางคืนได้ หรือหามาได้แล้วหาคนที่จะมาซื้อได้แล้วแต่ไม่ทันการแล้วก็ไปบอกว่าวานิชธนกิจเจ้านั้นเนี่ย ไม่แคร์ ไม่แคร์ ทำไมไม่ดูเหมือนไม่รักษาลูกค้าทำไมไม่ประวิงเวลาหรือยืดเวลาให้
ค่ะ
เอาก็ผมว่าก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่อง short sell ไหม สิ้นสุดเดือนมิถุนายนพอดี คือถ้ามันมีการเลื่อน uptick ออกไป ดีลนี้ก็อาจจะเลื่อนให้ก็ได้ก็ไม่รู้ อันนี้อันที่หนึ่งนะ อันที่สองเนี่ยไอ้ความไม่แคร์เนี่ยแล้วทำไมต้องไม่แคร์ด้วย ใช่ไหมครับทำไมสถาบันการเงินไม่แคร์ลูกค้ารายใหญ่เลยล่ะ รายที่มากู้แล้วก็จ่ายดอกเบี้ยเนี่ยทำไมอ่ะ อยู่ดีวันหนึ่งคุณกีตาร์ก็ไม่แคร์ผมแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ละไม่เชิญมาออกรายการละไม่ต้องง้อเขาละ ไม่ต้องมาละ ถ้าบอกให้เขามาออกเวลานี้แล้วเขาไม่มาออกฉันตัดหางปล่อยวัดเขาไปเลย ก็แปลว่าเพราะว่าอะไรแปลว่าผมไม่มีเครดิตกับคุณกีตาร์แล้วหรือเปล่าไม่มีประโยชน์แล้วหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิดนะทำไมสถาบันการเงินไม่แคร์ไม่ keep ลูกค้าไว้วะ ไปบังคับ force ก็น่าคิด ประมาณนั้น
คืออาจจะอยู่ที่การ ประเมิน value ที่สถาบันการเงินมองด้วยหรือเปล่า อันนี้คือเราตั้งเป็นโจทย์ถูกไหมคะ คือถ้า
ก็
เขาจะเชื่อถือหรือว่าจะแคร์ ก็ต้องมองว่าจะมีประโยชน์ มีคุณค่า มีเครดิตในการที่จะแคร์
อันนี้ก็ไม่รู้แต่ว่าเราก็ผู้บริหารเขาก็ตั้งคำถามมา ผมก็เลยนั่นสิแล้วทำไมไม่แคร์ล่ะ ใช่ไหม ไม่แคร์เพราะอะไร
หรือเมื่อเทียบกับผลประโยชน์ที่ถ้าเขาทำธุรกรรมนี้เขาอาจจะได้มากกว่าก็ได้นะคะอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวของฝั่งลูกค้าหรือผู้บริหารแต่อยู่ที่ตัวผลประโยชน์ที่สถาบันการเงินมองเป็นไปได้ไหม
ก็เป็นไปได้ครับ แล้วคุณคิดว่ามันเยอะขนาดไหนเยอะคุ้มเหรอใช่ไหมครับเราธุรกิจมันต้องรันไปในระยะถัดๆไปอีกตั้งเยอะแยะ ก็ต้องคิดเราก็ต้องในฐานะนักลงทุนเราก็ต้องคิด แล้วก็ตั้งข้อสงสัยทำไมปล่อยให้เรื่องมันเว่นเว้อยืดเยื้อมาขนาดนี้ บริษัทขนาดนี้เลยเนี่ยนะ ทำไมถึงต้องให้ต้องเกิดเรื่องแบบนี้ นะครับ
ค่ะ คือมันดูเหมือนจะมี2ประเด็นที่อาจจะเป็นสิ่งที่ ผู้บริหารมองเอาไว้นะคะว่ามันไม่น่าจะมีความเสี่ยงรุนแรงเพราะว่า1สัดส่วนของการไปวางค้ำเพื่อที่จะกู้เนี่ยมันมีเพียงแค่ 3% นะคะ2เขาก็มองว่าธุรกิจของเขาที่เขาสร้างมาเนี่ยเขามีความมั่นใจว่ามันจะเติบโตไปอย่างต่อเนื่องนะคะคงจะไม่มาถึงวันที่หุ้นถูกขายถูก short จนกระทั่งเกิด Panic Sell และถูก force ได้นะคะ2ประเด็นนี้พี่ปิงช่วยวิเคราะห์หน่อยค่ะ
ก็เอาประเด็นแรกก่อน เอาวาง100แล้วกู้แค่3เอง นั่นแหละก็กู้แค่3เองทำไมไม่เคลียร์ให้เสร็จ จะให้ถูก force ให้เสียชื่อทำไม ถูกไหมฮะ ก็เอาเงินเข้ามาเท่าไหร่ก็ไปคืนสิ ก็มันถึงดิวแล้วนี่แล้วก็ถึงเงื่อนไขหุ้นมันลงมา ต้องถูก force เพราะหุ้นมันเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน คือทำไมไม่ทำให้เสร็จทำไมไม่แก้ให้เสร็จ why ทำไมต้องมานั่งแบบว่าโอ้โห ไฟลนขนาดนี้แล้วสุดท้ายก็เอาไม่อยู่ นี่ข้อแรกนะตอบได้คือมันเป็นคำถามทำไมอ่ะ ใช่ไหมส่วนข้อ2เนี่ยเรื่องของทิศทางธุรกิจก็ มันก็คงเป็นวัฏจักรธุรกิจมันก็ต้องมีช่วงที่ประสบกับปัญหานะครับเขาก็ผู้บริหารก็อธิบายเรื่องของพลังงานลมเอ่ยเรื่องของที่ เรื่องของ adder ใหม่ๆไม่มีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็อธิบายมาใช่ไหมครับทีนี้ พอผมฟังเรื่องของโมเดล business model ทางธุรกิจอ่ะผมฟังแล้วผมก็ เหมือนหลายๆอย่างก็โอ้เก่งจังเลยหลายๆอย่างผมก็ตั้งข้อสงสัยเช่นเรื่องกระดุมเรื่องขายกระดุม คือโอเคถ้าเราจะขายกระดุมอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะขายไม่ได้มันอาจจะเอาใช่ไหมครับเราจะทำยังไงดีล่ะ เอ๊ะเราก็อาจจะต้อง ขายเสื้อด้วยไหม ทำแบรนด์ขายเสื้อให้ดีแล้วก็เอาไอ้เสื้อเนี้ยกลับมาซื้อกระดุมที่แพงขึ้นก็ได้ แล้วถ้าเกิดเราขายเสื้อไม่ดีเราทำไงต่อ เราก็ต้องไปเช่าพื้นที่ห้าง อ่ะตั้งขายไปเลยเอ้า ในเมื่อเราต้องเช่าพื้นที่ห้างแล้วเอ้าเราสร้างห้างไปเลย เฮ้ยมันแบบเฮ้ยกลับมา คือตั้งแต่แรกอ่ะเราขายกระดุมเราไม่ได้จะทำห้าง เข้าใจนะคือผมฟังแล้วผมก็ ถ้าเป็นผมผมจะเลือกธุรกิจที่ผู้บริหารน่ะสามารถที่จะเอาไอ้ที่ตัวเอง ทำตรงนี้ให้แม่งดีเลิศประเสริฐศรีก่อน ขายกระดุมก็เป็นขายกระดุมที่มันเป็น the best กระดุมอาจจะเป็นลายลิซ่าอะไรก็แล้วแต่ นะเป็น limit นะเป็น limited อะไรก็ว่าไปสามารถขายได้ขายได้ขายดีแล้วค่อยจะขยายธุรกิจก็จะไม่อะไรเลยแต่เนี้ยมันเหมือนแบบ เฮ้ยอยากขายกระดุมให้ดี อยากขายกระดุมให้แพงขึ้นเลยต้องทำเสื้อ และจะทำเสื้อยังไงให้ขายให้ดีเพื่อจะได้ไปซื้อกระดุม อ๋อก็อาจจะไปเปิดร้าน นะฮะเอาขอไปติดแบรนด์ให้เสื้อก่อนนะแล้วก็ขายในห้างแล้วก็ซื้อห้างมันไปเลย อย่างเงี้ยซึ่งผมคิดว่า ฟังแล้วก็ ก็อึมนะ ก็อึมนะครับแต่หลายอย่างก็ผมว่า EA ก็เจ๋งนะ ผมก็ ต้องยอมรับใน vision แล้วก็ที่ทำออกมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร่วมกับ Next นะครับทำเรื่องของSmile Bus แล้วก็หลายอย่างที่สามารถทำออกมาได้ก็ทำให้เห็นว่าเราก็เฮ้ยเราก็ไม่ใช่เป็นแค่พวกแบบ รับจ้างผลิตเล็กๆเฮ้ยเราสามารถผลิตหรือเป็นอุตสาหกรรมที่มันไฮเทคได้นะครับ
ที่เมื่อสักครู่ที่พี่ปิงพูดถึงก็คือพยายามที่จะสะท้อนเรื่อง business model เขาถูกไหมคะ คือ EA ทำแบต Next มาซื้อแบต แล้วหลังจากนั้นก็ไป ขายต่อลูกค้าต่อไปก็เป็น Beyond นะคะ ที่ทำ
อา
My Boat My Bus นะคะ อันนั้นก็คือ
อา
เป็นโมเดล business นะคะ หรือว่าเป็น ecosystem ที่ทางคุณสมโภชน์ได้อธิบายให้เราฟัง แต่คือพี่ปิงมองว่ามันอาจจะซับซ้อนเกินไปถูกไหม คือถ้าเราผลิตสินค้าอย่างหนึ่งขึ้นมา แล้วก็ ให้มันมีความโดดเด่น ให้มีลูกค้ามาซื้อโดยที่เราไม่ต้องตั้งบริษัทมารับซื้อไปต่อเรื่อยๆ ตรงนั้นเนี่ยอาจจะเห็นการเติบโตที่ชัดเจนมากกว่าล่ะ
ถ้าเป็นผมผมชอบผมเรียกว่าผมชอบแบบนั้นดีกว่า
ค่ะ
ผมชอบคนที่ทำอะไรที่ตัวเองทำอยู่แล้วแม่งเจ๋งเป้งไปเลยอะ
ค่ะ
เจ๋งเป้งในตัวของมันเองหาจุดของมันเองได้ เข้ไหมครับผมชอบแบบนั้นผมชอบแบบนั้น คือถ้าสมมติว่าไอ้ที่เราทำอยู่มันเอามันไม่ใช่เอาก็ไม่ต้องทำดิก็ไปทำอย่างอื่นจริงๆ แต่มันไม่ได้หมายความว่าต้องไปหาอย่างอื่นมาประกอบเพื่อให้เราขายให้ได้
ค่ะ
มันก็พอดีมันอาจจะมีหลายๆบริษัทที่ทำในสไตล์แบบ Ecosystem เนี่ย แล้วทำไปทำมาแล้วดิ่งเนี่ย เผอิญในตลาดเราก็มีตัวอย่างให้เห็น มันก็อาจจะไม่สบายใจ นะครับ
ค่ะ แต่คือทางผู้บริหารก็ยอมรับเหมือนกันค่ะพี่ปิงว่าคือสิ่งที่วางมาเป็น Ecosystem เป็นอย่างดีเนี่ยนะคะ คือมันต้องอาศัยการบริหาร แล้วก็ทีมที่เป็นเอกภาพอย่างมาก ทั้ง3กระบวนการขั้นตอน แล้วก็อาจจะไม่สามารถที่จะแตกหรือว่าคือมีปัญหาได้เลยสักจุดนะคะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยด้วยความที่เจอ Short Sell Force Sell เข้ามาสั่นสะเทือนเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะทำให้เกิดการเขย่า แล้วก็ความไม่เชื่อมั่นต่อโครงสร้างธุรกิจนี้ด้วยเหมือนกัน
อย่างที่บอกนะฮะว่า financial game กับตัวการแข่งขันในเชิงธุรกิจนะครับ ตัว business competitive เนี่ยคือมันแยกออกจากกันได้อะ แต่ดีลนี้ก็ต้องยอมรับว่า เขาเอามารวมกันเอง ไม่ได้ไปมีใครไปบังคับผู้บริหาร ถูกไหมครับผู้บริหารเป็นคนที่เอาหุ้นตัวเองไปวางแล้วก็เอาเงินมาแล้วเอาเงินมาไปทำอะไรเราก็ไม่รู้ แล้วทำไมถึงไม่เอาเงินไปคืนได้ทันเวลาก็ไม่รู้ ถูกไหมฮะ แต่ผู้บริหารเป็นคนที่ เอามาประสัมพันธ์กันเอง
อืมค่ะ
ครับแล้วก็ ส่วนแนวทางเรื่องของการที่เฮ้ยจะต้อง สร้างเป็นโมเดลธุรกิจ เป็นโมดูลแล้วก็มาเชื่อมกันแล้วก็โอ้โหต้องใช้เวลาในการดูแล้วก็อะไรอย่างอันนั้นเราไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าระยะยาวแล้วมันจะเป็นยังไงแต่ผมก็ยืนยันว่าผมไม่ชอบ ถ้าเป็นผมผมจะทุ่มแรงไปที่สิ่งที่ผมถนัดแล้วโมดูลเดียว เอาตรงนั้นให้มันดีก่อน สำหรับผมแล้วผมชอบโตแบบว่าอะไรอะโตแบบออร์แกนิก หมายความว่าโตด้วยรากของตัวเองโตด้วยรากของลำต้นของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยแผ่ขยายกิ่งก้านออกไป มันจะโอเค แต่ถ้าโตแบบพวก inorganic inorganic นะฮะ โตแบบแผ่ขยายเลยไม่ต้องมีรากนะตึ๊ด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 เนี่ย ก็ถ้าไปดูจากบริษัทอื่นๆแล้ว มักจะไม่ค่อยสวย เท่าไหร่ มันก็มีตัวอย่างบริษัทอื่นๆเรื่อง Ecosystem นะอันโด่งดังในปี2ปีนี้คำนี้มันโด่งดังมาเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่ามัน สุดท้ายแล้วมันก็ นักลงทุนก็เป็นผู้ที่น่าสงสารที่สุด นะครับ
แล้วในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าลักษณะสร้าง Ecosystem แบบนี้นะคะ เพื่อทำให้โตได้อย่างเป็นระบบ ถ้าถึงเวลาโตจริงตามแผนเนี่ย จะโตได้อย่างก้าวกระโดดมากนะคะ มันมีเคส success อยู่ไหมว่ามีนะ ทำได้สำเร็จ
ไม่เห็นนะฮะ สุดท้ายแล้วก็ขาดทุนจากเงินลงทุนเพียบเลย ไม่ค่อยเห็นไม่เห็น อยู่ในตลาดมาเป็น10 ปีไม่เจอเลย คือมันจะดีแค่ช่วงแรกมันจะดีแค่ช่วงแรกคุณกีตาร์ด้วยตรรกะว่าหุ้ย ปีที่แล้วอ่ะฉันทำกำไรได้เท่านี้ปีนี้เนี่ยฉันไปซื้ออีกบริษัทหนึ่งเข้ามา แล้วบริษัทนี้มันมีกำไรอยู่เท่านี้ปีนี้ฉันจะได้กำไรเพิ่มเป็นเท่าไหร่
ค่ะ
เนี่ยผมจะเจออย่างเงี้ยบ่อยมาก ตามงานสัมมนา แล้วก็โอ้โหอย่างนี้ราคาหุ้นมันก็ต้องขึ้นไปสิใช่ไหม แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอย่างนั้นทุกทีเลย นะครับ